สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่วัด พระแก้วมรกต ที่กรุงเทพนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูผู้คนนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ วันนี้คนเยอะมากๆ ขนาดวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ ไม่ใช่วันหยุดแต่อย่างใดนะครับ ดูคนนะครับ เยอะมากเลยนะครับ แต่เสียดายเขาไม่ให้ถ่ายข้างในนะครับ เขาให้ถ่ายได้แค่ข้างนอก เนาะบรรยากาศข้างนอกก็สวยงามครับ อ๋อ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ผมได้มาเที่ยวนะครับ ผมเคยมาเที่ยวครั้งแรกตอนผมอายุสามปีนะครับ ตอนนี้ผมสามสิบแปดแล้วนะครับ เป็นครั้งที่สองที่ผมมาเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ มีหลายชาติเลยนะครับ ที่มาท่องเที่ยวนะครับ คนเยอะมากๆเลยครับ เดินเบียดเสียดกันเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าได้น้ำเย็นๆสักแก้วก็คงจะดีนะครับ แต่ไม่มีน้ำขายนะครับ เขาไม่ให้ถือเข้ามานะครับ น่าจะต้องไปซื้อข้างนอกนะครับ วันนี้อากาศดีครับ ถือว่าไม่ร้อนนะครับ ฝน ฝนตก ฝนตกไปเมื่อตอนเช้านะครับ ฝนตกไปเมื่อตอนเช้านะครับ แต่พอตอนสายๆมานะครับ แดดไม่ออก ถือว่าวันนี้ถือว่าอากาศดีครับ เนาะ อันนี้ก็บรรยากาศภายในวัดนะครับ อันนี้เป็นวิหารนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยว นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังจะออก ประตูชมรอบๆวัดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ นี่ครับประติมากรรมฝาผนังนะครับ สวยงามมากครับ จากประเมินจากสายตาแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นคนได้ นะครับ ตอนนี้หาทางออกไม่เจอนะว่าออกทางไหนนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ กำลังคุยอยู่ครับว่าจะออกวัดทางไหนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ คนกำลังมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ มีนักท่องเที่ยวหลายชาติมากเลยครับผมมาเที่ยวกันเนาะมีทั้งชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ต่างก็มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะครับ วันนี้ถือว่าอากาศดีครับ โชคดีมากๆนะครับ วันนี้ที่อากาศดีมากๆนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ